ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เรายังอยู่ในค่าย พี จี กันนะวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราลองเล่นเกม Lucky Neko กันดีกว่านะทุกคนนะ ไป ไปกันเลยดีกว่าเนาะ ทุนของเราวันนี้นะจ๊ะ หนึ่งหมื่น บาทจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะลองเล่น bet ที่หนึ่งร้อยบาทก่อนละกันนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะ มา auto ไปก่อนเลย สามสิบ ครั้งนะจ๊ะทุกคน ก็ ลองดูเนาะ หมดตรงนี้หมดแล้วหมดเลย ไม่เพิ่มเติมแล้วละจริงๆ มา สิบ บาทจัดไป ร้อยสิบ มา สองร้อยสี่สิบ ไปเลยนะ เอาอีกดิ สิบห้า บาทก็ยังดีทุกคน มา ห้าสิบ บาทจัดไป สวยๆมาเลยนะจ๊ะ สามสิบ โอเค ยาวไป อืม พัดมาจ้า สองร้อยเนาะ สิบมา แปดสิบ บาทเลยนะทุกคน โอ้โห อะไรกันเนี่ย ยาวไป ยาวไป มาอีกสิบบาทเลย สามสิบบาทไปเลยนะทุกคนนะ สวยๆไปเลยนะ มา สี่สิบห้า บาทเลยนะจ๊ะ จัดไปอีกห้าบาทหนอนเนาะ เคินมาได้คูณด้วยเนาะ ไป มาคิวมา ห้าบาทไปก่อน มาซูชิมาคูณสองไปเลยจ้า สามร้อยหกสิบ โอ้โห เยอะอะไรขนาดนี้ จัดมาอีกสามสิบบาทหน่อๆไปเลยนะ สามร้อยเก้าสิบก็มาทุกคน เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังเข้าเนื้ออยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวปรับเบ็ดแล้วไปต่อจ้า ใครมีเทคนิคดีๆหรือมีสูตรเด็ดๆก็อย่าลืมแนะนำเราบ้างนะทุกคนนะ เกมนี้บอกเลยนะ สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามแต่อย่างใดนะจ๊ะ มาว่ะคูณสองจัดไป โอ้โห หมื่นสี่ทุกคน เย็ดเค ยาวไปเลยนะ อือหือ ไปรวมรวมนะจ๊ะ เท่าไหร่กันนะ เท่าไหร่กันนะ หนึ่งหมื่นแปดเก้าร้อย โอ้โห จัดไปดิทุกคน แค่นี้ก็จุๆแล้วนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราขอจบเกมเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ มาเล่นแบบหอมปากหอมคอพอเนาะ แตกไว้ สองหมื่นหกสามร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะ ทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะทุกคนนะวันนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่เราลงเล่นนะคะ แล้วก็วันนี้ยังไงเราขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนนะ เจอกันใหม่เกมหน้าค่ะ บ๊ายบาย